สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้กับผมใน Die for Gamer และ Tekken สาม นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาเล่นในโหมดของ Tekken Force Mode นะฮะ อ่า เป็นโหมด อ่า Tekken ที่ว่าแบบเดินสู้นะครับ ผมจะเล่นเป็นใครดีอ่ะ เอาตัว เป็นตัว นี้แล้วกันครับ อ่า เป็นโหมด Tekken Force นะ เป็นโหมดเดินสู้นะ เอาดูดิมันโหมดนี้สู้ยากไหม ออกมาดิ ออกมา เคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่ว่าเล่นนอกรอบนะ ไม่ได้เล่นให้ใครดู อืม เป็นไงเล่า โอ้โห สนุกอยู่ อืม มา นี่เนี่ยเตะ โอ้โห เป็นไง เป็นไง อยากจะลองเล่นดูมา เล่นนอกรอบแล้วมันสนุกดีก็เลยอยากจะเล่นแบบนี้ดูมั่งมา ให้คนดูนะ ดูมันจะมีบอสเอาไว้สู้ไหม นี่เตะ โอ้ทีเดียวเลย มา โอ้ย เป็นไง เป็นไงมา เอามาดิ เฮ้ย อะไรอะไก่ เก็บได้ปะ เอาเก็บได้ โน้เก็บไม่ได้ เป็นอะไรเล่า มันเก่งขึ้นหรือเปล่าวะ อืม <laughs> เออ มันวิ่ง มันวิ่งกระแทกได้นี่หว่า มา เตะ <laughs> เตะเตะหน้า อุ้ย โดนหมุนเตะ อะไรแล้ว ขึ้นมาก็โดนดิมา ขึ้นมางี้ก็โดนดิ อืม มา ถึงไหนแล้ว เก็บ ไก่ มา อ่ะ ไปทางไหนอ่ะ นี่แน่ อ้าว รีโหลด อ๋อ เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา มีคน เอา มีคนอื่นด้วยเหรอ อืม มาดิ มีก็ มีก็มาดิ เอาแพ้เลยว่ะ เฮ้ย ง่ายแท้ มีไก่ มีไก่ อ่ะฮะ เดี๋ยวจะบอกนะจบแค่เนี้ย อ๋อ ยังไม่จบครับผม มี stage สองด้วยนะ เลวูรอนไฟ อืม อ๋อ มันมี อ๋อ นี่ไง หลอด หลอดอยู่ข้างล่าง มันบอกเราหยุดนะว่าเราเล่นไปถึงเส้นทางไหนแล้ว เราไปถึงที่เท่าไหร่แล้วนะ ไม่มีเวลานับหลอดครับ มันจับเวลา รวบทีเดียวหมดเลย มา นี่แน่ทีทีทีเดียว ทีเดียวมา ไอ้ ไอ้ ไอ้พวกข้างหลังเนี่ยมึงเอาอะไรแล้ว นี่เนี่ยเตะปากหลับเลย เตะหึอะไรเรา เตะ <laughs> เข้ามึงเข้าไปในขอบจอของมึงเลย ไม่ออกมา เออ ไม่ออกมาก็เตะดิ มา เอาอ๋อ เราต้องเดิน <laughs> อะไรเรา เอ้า โอ้โห หมุน มันหมุนเตะ โดนมันหมุนเตะทีเดียวนี่เลยอะ เลื่อนรถเลย อืม เลื่อนรถไวมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไก่ไก่ไก่ อืม ไก่ เอาเก็บ จะเก็บไก่อะ เออ จะเก็บไก่อะ เก็บออกหน้าก็ได้ว่าดุ อืม เฮ้ย เดี๋ยวจะบอกนะ อ้าว ตายเลย โอ้โห มัวแต่ลีลาก็จะเก็บไก่ <laughs> โอ้ย เอาใหม่เลย ไม่เอา เอาใหม่ เอาใหม่ ขออีกที ขออีกทีครับ เอาเป็นใครอะที่เอาไอ้หน้ากากเสือดีกว่า ขอเป็นหน้ากากเสือบ้างนะ คิง นี่ มารอบนี้ไม่เล่นแล้ว เอาจริงแล้วรอบนี้มา คิงไง คิงไฟปาบเข้าให้ ออกมาดิ อ๋อ เราต้องเดินไป ไต่ ไต่ มา เตะ เป็นไงเล่า อืม มึงไปมากูเตะ เตะ เตะ มาทำไม มาทำไมเรา อืม ไม่ยอมออกมาก็โดนดิ กินไก่ โอ้ย มึงอะไรเนี่ย มึงอะไรของมึงเนี่ย โอ้โห ดูมันเตะเรา เตะเรากระเด็นเลย เจอหน้ากากเสือเข้าไป ไอ้ เอามึง นี่เลย มึงเตะเลยเป็นไงเรา เตะ เตะอย่างเดียวเรามา เอ้า เดี๋ยว มัน มันเข่ากระแทก ขอมั่งเถอะ อืม กิน อ่ะ โอ้โห เตะ ไม่โดนวะ แหม เตะก้านคอโดน รีโหลด มา มา เอ้า มันนอน อ้าว แล้วมึงนอนทำไมอ่ะ มา เฮ้ย โอ้โห มึงไม่เข้ามาเราเสียเวลา เออ เตะนี่ เอามาดิ เตะ อืม มา ไป <laughs> นี่แหละจบ มาด่านสองครับ ดูว่าผมจะไปถึงไหนนะ อาจจะไปฝึกรอบรอบนอกรอบนะผมด่านนี้มันสนุกดีอะมา เอาไงอะ เล่นเกมนี้เพลินจนลืมเกมอื่นอะคิดดู อะไรของมึงวะฮะ ไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Five, four, three,
จะหมดเวลา
one.
โอ้โหเดี๋ยวเอา
Game over.
เอาหมดเวลาเฉยเลยวะอะไรวะ โอ้โหขออีกทีขออีกทีวะ รอบนี้เอาใครดีอะ เอาเอาหมวยเล็กไปดีกว่ามา นางอาหมวยอ่ะโอ้ยน่ารักครับผมตัวนี้มา จัดไปครับเซ็กซี่ขยี้ใจ <laughs> มาตาท้ายแล้วมา
Ling Xiaoyu.
ถ้าจบก็ไปเอาแล้ววะ อืม ทีเดียวไงเรา เตะนี่ไงเรา เตะเตะ เอา ทำร้ายผู้หญิงทำร้ายผู้หญิง อืม เตะ เตะ มา ไม่เอาเฮ้ย ไอ้นี่นี่ผู้หญิงนะเนี่ย ถีบกระเด็นกลับเข้า เออ เข้าไปไงอะ มันลงไปเอาไงวะเนี่ย อ่าโอเค อืม เตะ นี่ เข้ามา จุบจะโหดจะ นี่นี่มึงตีนกามึงตีนกา นี่แน่ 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 <laughs> โดดเตะอืมเป็นไงเรากูทำได้ไงวะเนี่ยท่าเมื่อกี้นี้ มา เอ้าไม่เก็บก็ได้วะ เอ้าอืม มันเดินลงไงวะ เฮ้ยเอาไก่ <laughs> เออเก็บ เก็บโอ้เอาได้อยู่ อืมมา เอามาดิ โอ้ยโอ้โหโดดสเปียร์นี่แหละ เจอมั่ง มา เดี๋ยวนะ เตะนี่ เฮ้ยตีการหลบได้ไงวะ อืม เตะ game over เรียบร้อยครับมา อีกทีเดียวมา รอบสองแล้ว โอ้เหลือสิบเก้าวิ
Xiao Yu.
ว่าแล้ว
Fight!
อืม โอเคตีพวกนี้บวกนาทีครับ เตะ ตีการ์ดได้ยังไงก็ไม่รู้นี่อย่างเงี้ยหรอ โอ้ยจะ เล่นไปไม่ถึงไหนเลย อืมจะหมดเวลาอีกแล้ว มา
Five, four,
เตะ เฮ้ย เอาเฮ้ย
five,
อ่า
five, four,
เฮ้ย อืมบวกเวลามามาบวก พุ่งมาบวกเวลาให้กูเลย นี่ บวกเวลามา บวกเวลาเข้ามา เตะเข้าไป ถึงไหนอะ โดนเตะยอดหน้า <laughs> ไม่ยอมไม่ยอมนะเว้ย
Chicken.
มันจะหมดเวลาเอา เดี๋ยวมันจะหมดเวลาเอานะเตะอย่างเดียวแล้ว ฟาดแข้งอย่างเดียวมา เตะ ไม่ออกมาก็เตะกลับเข้าจอเอามาดิ อืม โคตรมันเลยโหมดนี้
Chicken.
โหมันกว่าโหมด battle ปกติอีกนะ เตะ อ่ะกลับมาต่อครับ ไหนอะอ๋อสู้บอสแล้วครับ เฮ้ยหมีโอ้โหหมีเห็น นี่นี่นี่เห็นมีนุ่มไหมเห็นมีนุ่มไหมเห็นมีนุ่มบางไหม
Five, four,
มาเฮ้ยเดี๋ยว
three, two, one.
ชนะหมีก่อนไหมเนี่ย
Time up.
เอาแพ้หมีครับ
Game over.
โอ เคก็ สนุกกันไปนะผมกับโหมดนี้นะครับแหมเป็นโหมดที่ว่าแบบ ผมว่าสนุกดีนะ Tekken เอ Tekken นี้นะโหมดนี้นะผมก็โอเค แหม เกือบผ่านเข้าด่านสามอ่ะ โอเคขอบคุณทุกผู้ชมนะผมที่มารับชมกันจนจบนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่ครั้งหน้านะผมก็ยังมีอะไรให้ผมเล่นอีกเยอะนะผมแต่โหมดนี้เดี๋ยวผมมาแก้มือแน่ๆครับผมโอเคลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับ